พี่เละพี่เละทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ID Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก๋และก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
ฮะ อะไรนะ บอสจะให้ผมไปจัดการมันเหรอ ได้ครับบอส เดี๋ยวผมจะจัดการมันด้วยกันเอง
Gunrahead.
ก็ GunmanShop ยังไงล่ะบอส GunmanShop เป็นร้านบริการเติม Robux ระบบ ID Pass พร้อมยังรับเติมระบบ Premium Package ของ Robux ที่เติมได้ถึง rate 6 เลยทีเดียว รับกดผลปีศาจ Blox Fruits รับกด game pass Blox Fruits อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผม Red DeMon นั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้นะผมก็อยู่กับเกม Build a Boat นะครับผมก็ไม่ได้เล่นกันมานานเลยนั่นเอง คือตอนที่ผมเปิดโหวตในห้องชุมชนไปเนี่ย มีคนเนี่ยขอให้ผมมาทำ Build a Boat ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ โอเคก็ไหนๆคนก็โหวตมาเยอะแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยผมเนี่ยได้ทำการเนี่ยสร้างของไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเป็นการสร้างอะไรที่ไม่ยากจนเกินไปนะครับผมก็อาจจะเป็นอะไรที่อาจจะไม่ดูสวยสำหรับในสายตาของแต่ละคนนะ ก็ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยชอบที่อยากจะให้ผมกลับมาทำ Build a Boat เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมว่าผมเนี่ยกลับมาทำ Build a Boat แล้วนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยก็จะทำวันพีซเหมือนเดิมก็คือทำวันพีซกับ Build a Boat สลับกันหน่อยนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยมา
Okay.
เรามาทำการ เสกของที่ผม save ไว้กันดีกว่าท่านผู้ชมเราจะ save ออกมาให้ดูนะครับผมว่าสิ่งที่ผมเนี่ยได้ทำไว้นะครับผมมันคืออะไรก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม Friday ผมเนี่ยได้ทำการสร้างไอ้เจ้า Friday Night Funkin' มานะครับผมไม่รู้นะผมว่ามันเนี่ยจะสวยในสายตาของท่านผู้ชมหรือเปล่าแต่ในสายตาของผมเนี่ยผมก็ทำสุดฝีมือแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ได้ทำไอ้ตัวที่มันเป็นลูกศรชี้ให้มันเป็นแสงอะไรเงี้ยก็มันทำยากเนาะใน Build a Boat เนี่ยโอเคก็ผมได้ทำพยายามทำนะแต่ว่ามันไม่สวยนะผมก็คือผมเนี่ยไม่ได้เล่น Build a Boat นานมากก็คือแบบพอไม่ได้เล่นนานมากใช่ไหมท่านผู้ชมมันก็เลยทำให้ฝีมือการสร้างเนี่ยมัน drop เยอะมากโอเคเรามาดูกัน <laughs> นี่ก็ผมได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบเป็นลำโพงนะครับผม3อันแล้วก็เป็นไมค์ยืนเต้นกันแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ยืนอีกฝั่งนึงก็แบบปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บ <laughs> โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าไอเวทีไอ Friday Night Funkin' นะครับผมก็แต่ถ้าเกิดว่ามาอยู่ใน Build a Boat เนี่ยมันก็จะไม่ใช่แค่เวทีธรรมดากันท่านผู้ชมถ้ามาอยู่ใน Build a Boat เนี่ยมันก็จะกลายเป็นนี่ <laughs> ท่านผู้ชมคงไม่ต้องสงสัยสินะถ้าเกิดว่าผมทำการเพิ่มมันมา อันนี้ผมขอวางไว้ตรงกลางๆหน่อย นี่ท่านผู้ชมแค่นี้ เจ้าเวทีของเรา ก็จะไม่ใช่เวทีธรรมดาต่อไป เพราะว่ามันจะกลายเป็นเวทีที่สุดจ้าบเลยนะท่านผู้ชม โอเคเรามา ลองไปดีกว่า เอาท่านผู้ชมมาปืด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  วิว เราจะเอาเวทีไปเส้นชัยฟู ท่านผู้ชมเราจะเอาเวทีไปเส้นชัยท่านผู้ชมเอ้ยไม่นะ ไม่นะท่านผู้ชม ไอ้พรมที่วางตรงพื้นหายไปหมดแล้ว เอ้ย จุบจุบ ไม่นะเวทีต้องไปเส้นชัยให้ได้ ชุบชุบชุบเฮ้ยท่านผู้ชมด่านนี้มันมีจระเข้ ขึ้นต่อขึ้นเครื่องไงแมวเฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยเรามาถึงด่านนี้แล้วอะ เรียบร้อยแค่นี้ก็ไม่มีทางแพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่า ผมไม่เคยแบบหลังจากที่ผ่านอุ้ยแต่น่าจะใกล้ <laughs> โอเคหลังจากที่ผ่านด่านนั้นมาผมไม่เคยแพ้นะไอ้ด่านที่แบบหินมาปุ๊บอะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นด่านแบบ free time อยู่แล้วมันก็จะผ่านได้ค่อนข้างง่ายเนาะ เราจะเอาเวที Friday มายันเส้นชัยกัน โอ้เวที Friday ของเรา ฟิวไม่นะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเก็บตังค์กันดีกว่าก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับเวทีของเราเนี่ยพาเรามาถึงเส้นชัยได้นั่นเองด้วยการแค่ติดเก้าอี้กับไอพ่นหรือว่าจรวดไอพ่นแค่อันเดียวคือแบบ พุ่งมาแบบ <laughs> แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการควบคุมด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าควบคุมไม่ดีเนี่ยก็อาจจะยากนั่นเองนะครับผมก็สำหรับเกมนี้เนี่ยไม่เล่นนานเลยเดี๋ยวว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะฟาร์มเงินให้ได้เยอะแล้วก็สร้างสรรค์แบบสร้างอะไรต่างๆก็ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกัน request มาด้วยนะครับผมใต้คลิปเลยโอ้โหมีด่านที่เราผ่านไปด้วยความเร็วจนไม่ได้ตังค์เลย โอเคบางอย่างเนี่ยผมก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกัน request นะผมว่าอยากให้ผมสร้างอะไรขึ้นมานั่นเองเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาสร้างดีกว่าท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชมผมเดี๋ยวเรามาทำ bug กันดีกว่าไหมท่านผู้ชม แป๊บนึงนะเดี๋ยวเรามาทำ bug ของเกมกันดีกว่า ผมไม่รู้นะครับผมว่าเกมเนี่ยได้ทำการแก้ bug ไปแล้วหรือยังแต่ส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่แก้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะจัดให้ นะครับ อ่ะเรามาลองดูนะครับผู้ชม ว่าเกมเนี่ยแก้ bug ไปแล้วหรือยังนะ กดเริ่มปึ๊บไป เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปทางประตูตรงนี้นะผมพอเราเข้าไปทางประตูตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามันกลับมาคืนนะ ฟืบ ปึ๊บ เฮ้ยท่านผู้ชมทำไมปกติแล้วเนี่ยมันกลับมาไม่ใช่เหรอท่านผู้ชม ปึ๊บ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  reset ตัว อย่าเพิ่งเลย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 สวยงาม <laughs> โอเคท่านผู้ชมแค่นี้นะผมเราก็จะได้เวทีของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะขับเข้าประตูฝั่งนั้นแล้วเราจะกดดาวน์โหลดใหม่นั่นเองนั่นเองนะเราขับไปแล้วเราจะกดดาวน์โหลดมา โอเคมาท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะผมว่าเวทีของเราเนี่ยจะเฟี้ยวขนาดไหนกันเชียวนะครับผมอ่ะ ขึ้นก่อนปุ๊บปุ๊บ โอเค มา ปุ๊บไป เราจะมาทำบั๊กกันดีกว่าท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวพอเราเข้าไปในประตูฝั่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการกดโหลดมานั่นเองนะ Loading เรียบร้อย มาเราเวทีของเราไปเฉิดฉายกัน ชึบชึบชึบเอ้ยไม่นะ อย่าจรวดห้ามหมดนะถ้าจรวดหมดมานี่ fail นะผู้ชม fail นะบอกเลยถ้าจรวดหมดมานี่ fail นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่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  ปุ๊บ โอ้โห จัดฉากโคตรสวยงามเฮ้ยท่านผู้ชมผมต้องวางบล็อกไว้ด้วยเพื่อที่จะเรียกว่าอะไรอะครับวางบล็อกไว้เพื่อที่จะชนได้ถูกตำแหน่ง ขออนุญาตยืดบล็อกก่อนนะครับผม โอเค โอ้โอ้โอ้ โอ้ก็จรวดทีเดียวความเร็วเหนือแสง ปึ๊บ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะยกไอ้ตัวนี้ขึ้นมาโอเค เออ เออเออเออเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ปุ๊บปุ๊บนี่ไงนี่ไง เดี๋ยวเราจะทำการ เพื่อที่เราจะกลายเป็นเด็ก200 IQ นะเราจะทำการวางที่ด้วยแล้วกัน ยากจังนี่ นี่โอเค ปึ๊บ โอเคท่านผู้ชม เราแค่ทำยังไงก็ได้ครับผมให้มันติดมุมนั่นเองนะ โอเค โอ้โอ้โอ้ ชุบ เฮ้ย กระเด็นไปไกลเลย โอ้ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยจรวดมันค่อนข้างเร็วนะผมเดี๋ยวเราจะลดความเร็วจรวดกันดีกว่า jet speed อยู่ที่25โอเค เอาตรงไปข้างหน้านี่ก่อนฟืบ โอเคแค่นี้เนี่ยบล็อกของเราก็ตรงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพอบล็อกของเราตัวเราก็แค่ทำการขาย2อันนี้ทิ้งนะพอขาย2อันนี้ทิ้งเสร็จปุ๊บ มากด save เรียบร้อยท่านผู้ชมแล้วเวลาที่เรากดโหลดนะท่านผู้ชมนี่จะกลายเป็นเราเนี่ยจะมีเวทีอยู่ทางด้านของ2เวทีเลยด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนพื้นที่ของเวทีนี้กันดีกว่าท่านผู้ชมผมจำได้ว่ามันในไอเกมไอ Friday เนี่ยมันจะมี เหมือนพื้นที่หนึ่งที่มันจะเป็นเหมือนรูปแบบออกสีเทาๆนะท่านผู้ชมแต่ว่าผมเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนได้แค่นิดเดียวนะผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปลี่ยนเยอะจนเกินไปเนี่ยเราจะต้องรีเมคพื้นใหม่เลยเราก็ขออนุญาตเปลี่ยนแค่ไม่เยอะนะครับผมเอาเป็นพื้นไม้แบบนี้แล้วก็ลายเดียพรมสีเหลืองดีปะ โอ้ โหไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านผู้ชมผมว่าไม้เนี่ยมันต้องเป็นสีแดงว่ะนี่ไงไม้ต้องเป็นสีแดงไงนี่แล้วก็ ที่จับก็เป็นสีอันนี้ นี่ โอ้โห <laughs> ไม่เอาดีกว่าผมว่าที่จับเป็นสีดำเหมือนเดิมแหละท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเวที Friday นะครับผมก็ Friday Night Funkin' นั่นเองนะครับผม Funkin' คือสำหรับในคลิปนี้นะผมก็คงจะมีเท่านี้แล้วครับผมก็คือเจ้าเวทีเนี้ยทุกคนสามารถทำได้นะผมแต่ขึ้นอยู่ว่าใครเนี่ยจะทำได้ดีกว่าผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยคิดว่าสำหรับที่ผมทำเนี่ยมันสวยหรือมันไม่สวยยังไงเนี่ยฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยแล้วกันก็ถ้าใครอยากให้มาทำ build boat อีกเนี่ยฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยแล้วกันนะครับผมคอมเมนต์ว่าแบบอยากให้มาทำอีกอะไรอย่างนี้นะผมแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันว่าอยากให้สร้างอะไรนั่นเองขออะไรที่ไม่ยากจนเกินไปนะผมเพราะว่าถ้าเอายากจนเกินไปเนี่ยตายหมายถึงผมอะตาย <laughs> โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน see you again แล้วเจอกันนะผมสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย